พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งที่ผ่านมาตลอดนะก็พยายามที่จะ อยากจะให้คนไทยรัก รักกันว่ากันให้เกิดความสามัคคีกันอย่าแตกแยกกันนะฮะมันมีคนที่มาชอบมา ยุแยงตะแคงรั่วแล้วให้คนไทยทะเลาะกันเนี่ยเยอะแยะฮะผ่านมาตลอดนะครับ ซึ่งซึ่งเหรียญเนี่ย เหรียญเหรียญทรงผนวชปีสองพันห้าร้อยแปดเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญทรงผนวชรุ่นแรกๆของของในซีรีส์ของเหรียญทรงผนวชนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีของพระบรมราชานุญาตสร้างเหรียญทรงผนวชขึ้นมาอีกหลายหลายรุ่นเลยนะครับยกตัวอย่างที่เรา นำมาให้ให้ให้ชมอยู่นะฮะ เหรียญทรงผนวช ครับปีสองพันห้าร้อยแปด ซึ่งสร้างโดยวัดบวรนิเวศวิหารนะครับซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะจะเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าในขณะที่ทรงผนวชนะครับ แล้วก็บนข้างด้านบนเนี่ยจะมีตัวหนังสือว่าทรงผนวช สองสี่เก้าเก้านะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นลายเซ็นนะฮะภูมิพลอดุลยเดชปรแล้วก็ภูมิพโลนะครับซึ่งเป็นพระฉายาของรัชกาลที่เก้าตอนตอนบวชนะครับภูมิพโลภิกขุนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปเจดีย์ทองของวัดบวรนิเวศนะฮะแล้วก็ ซึ่งด้านบนเนี่ย มีตัวอักษรด้านบนขอบด้านบนนะฮะบอกว่าเสด็จสมโภช เจดีย์ทองวัดบวร นะครับในมงคลสมัยพระชนมายุเสมอพระราชบิดานะครับ ซึ่งซึ่งเหรียญเนี่ยสร้างขึ้นใน โอกาสที่รัชกาลที่เก้า มีพระชนมายุนับวันนะฮะได้ เท่ากับสมัยของของ กรมหลวงสงขลานครินทร์นะซึ่ง จากการคำนวณนะนับวันนะฮะ นับวันได้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง วันนะฮะเสมอ ตามจำนวนวันเลยนะฮะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับซึ่ง กรมหลวงสงขลานครินทร์เนี่ยประสูติเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ รัชกาลที่เก้าเนี่ยประสูติวันที่ห้าธันวาคมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เรื่อยมาจนถึง วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยแปด เนี่ยนับได้ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง วันนะฮะ การการการทำบุญ พระชนมายุเสมอรัชกาลของของพระราชบิดาเนี่ยมีเป็นธรรมเนียมมาตั้งสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะว่า พระองค์ถ้ามี พระชนมายุ เสมอกับพระราชชนนีก็ก็ทำเงินพดด้วงช่อรำเพยซึ่งตอนนั้นพระองค์ท่านมีพระชนมายุ เก้าพันเก้าร้อยสิบห้า วันนะฮะ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยปี จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลไว้นะฮะ ตอนนี้ ในวันที่ ประกอบ พระราชพิธี เฉลิมฉลองพระชนมายุสมมงคล เสมอพระราชบิดาของของรัชกาล ที่เก้านะครับวันเนี้ย มันมีมีเหตุการณ์สำคัญที่รัชกาลที่เก้าทรงบำเพ็ญพระราชกุศลได้อีกสี่อย่างนะครับ คืออย่างแรกนะฮะอย่างแรกเนี่ยคือคือ การบำเพ็ญกุศล เสมอกรมหลวงสงขลานครินทร์นะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับ ก็วันที่สองอ่าอย่างที่สองเนี่ย คือการพระราชดำเนินเสด็จพระราชดำเนินมา เททองหล่อ พระพุทธรูปปางประทานพรนะฮะ ซึ่งที่ทหารเนี่ยมีมีตัวหนังสือตัว อักษรย่อ พระปรมาภิไธยย่อภปรนะฮะ ซึ่งซึ่งรัชกาลที่เก้าเสร็จมามาเททองวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยแปดวันเดียวกันเลยนะแล้วก็เหตุการณ์ที่สามก็คือ เป็นวันที่ ฉลอง พระเจดีย์ทองวัดบวรนิเวศนะครับ ในวันเดียวกันนั้นนะฮะที่เกิดที่ เหตุการณ์ที่สามที่ที่รัชกาลที่เก้า บำเพ็ญพระราชกุศลในวันนั้นนะฮะก็คือ วันนั้นเนี่ยมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์ทองของวัดบวรนิเวศเจดีย์ใหญ่นะฮะซึ่งเดิมเนี่ยสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนะฮะแล้วก็มีการ บูรณะปฏิสังขรณ์ตลอดเรื่อยมาจนกระทั่งปีสองพันห้าร้อยหกเนี่ย ในวโรกาสที่รัชกาลที่เก้า พระชนมายุ 3 รอบนะฮะก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธารวบรวมทุนทรัพย์เพื่อจะบูรณะ เจดีย์ของของวัดบวรนิเวศนะฮะเป็นเจดีย์ใหญ่ซึ่งซึ่งเดิมเนี่ยฉาบด้วยปูนนะฮะปูนขาวๆเนี่ย พอมาถึง ปีสองพันห้าร้อยหกเนี่ยก็มีการวางแผนว่าจะจะ ใช้กระเบื้องทองนะฮะกระเบื้องสีทองปิดรอบองค์พระเจดีย์ทั้งหมดเลยนะฮะก็เปลี่ยนจากพระเจดีย์ใหญ่สีขาว ที่เป็นปูนนะฮะก็มาเป็น พระเจดีย์ทอง ซึ่งตั้งสง่ามาตั้งจนถึงทุกวันนี้นะครับสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สามส่วนเหตุการณ์ที่สี่เนี่ย รัชกาลที่เก้าทรงทรงทรงรับนะในการที่จะ เป็นพระองค์พระประธานในการ บูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในวันเดียวกันนั้นเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นสี่รายการก็คือ อย่างที่แรกก็คือรัชกาลที่เก้า ทำพระราชกุศลพระชนมายุเหมอกรมหลวงสงขลานครินทร์นะฮะ ในวันที่ยี่สิบเก้า สิงหาคมปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับแล้วอย่างที่สองขอย้อนกลับไปนิดนึงคือว่า พระรัชกาลที่เก้าเสด็จมาเททองหล่อพระ พระบูชานะฮะเรียกว่าพระปางประทานพรที่ฐานเป็นรูปภปรนะครับ อย่างที่สามคือ การที่ ฉลอง พระเจดีย์ทองวัดบวรนิเวศวิหารที่ซึ่งเปลี่ยนจาก เจดีย์สีขาวๆมาเป็นเจดีย์ทองนะฮะในวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันแปดนะครับ เหตุการณ์ที่สี่ในวันนั้นคือทรงรับ การปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารมาเป็น อยู่ในพระบรมราชาราชูปถัมภ์ของรัชกาลที่เก้านะครับอันนี้เหตุการณ์ทั้งสี่เนี่ยเราจะเรียกในการเสด็จพระราชกุศลของรัชกาลที่เก้าเนี่ยเราจะใช้คำว่า สี่อย่างเขาเรียกว่าจาตุรงคมงคลคือเป็นการประกอบ พระราชพิธีเกี่ยวกับการกุศลของของรัชกาลที่เก้าเนี่ยสี่อย่างในวันเดียวกันในวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยแปดเราจะเรียกว่าจาตุรงคมงคลจาตุระก็คือ สี่นะฮะ จาตุระองคะ จาตุระองคะก็เป็นจาตุรงคะมงคลนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูล ส่วน ข้อมูลเพิ่มเติมในเหตุการณ์ที่สองคือการหล่อ พระพุทธรูปปางประทานพรภปรของวัดบวรนิเวศเนี่ย คือเริ่มต้นมาตั้งแต่ สมัย รัชกาลที่เก้าไปเสด็จพระราชดำเนินไปทอดกฐินที่วัดเทวสังฆาราม ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะซึ่งเป็นวัด ที่ประสูติของสมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรนะฮะ ก็สมัยนั้นหลวงปู่ดี เป็นพระเจ้าอาวาสซึ่งเป็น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  พระสงฆ์ที่ที่มี ผู้นับถือ ศรัทธามากนะครับ ก็เสด็จพระราชดำเนินไป ถวายผ้าพระกฐินที่วัดเทวสังฆารามกาญจนบุรีวันที่ ในในปีสองพันห้าร้อยหกวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนะฮะ แล้วก็คราวนั้นเนี่ยมีการสร้างเขามีพระบรมราชานุญาตสร้างพระพุทธรูปปางประทานพรภปรนี่แหละครับรุ่นคล้ายๆกันเนี่ย ที่ฐานเนี่ยมี มี พระปรมาภิไธยย่อภปรนะครับแล้วก็ พระราชทานในคราวนั้นนะฮะ เมื่อเมื่อสมเด็จย่าเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินไป ไปเยี่ยมหน่วยทหารตำรวจชายแดนที่อยู่ ในบริเวณ ชายแดนไกลๆในทุ่งท้องถิ่นทุรกันดารเนี่ยก็ ก็ สมเด็จย่าก็นำพระ พานปางประทานพรเนี่ยไปพระราชทานให้กับ หน่วยทหารหน่วยตชดที่อยู่ชายแดนด้วยนะฮะ ทำให้พระประทานพรภปรยุครุ่นนั้นรุ่นแรกที่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยหมดลงนะฮะก็มีผู้คนที่ต้องการอยากจะได้มากนะฮะรัชกาลที่เก้าก็โปรดพระราชทานให้ ให้ให้ทางกรมศิลปากรจัดสร้างขึ้นมาใหม่โดยจัด แก้ไขแบบนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็ เสด็จมาเททองเอ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยแปด ในในงานเดียวกันเนี่ยฮะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีถือว่าเป็นรุ่นที่สองจากจากรุ่นที่เคยสร้างมาตอนที่วัดสังเทวสังฆารามนะแล้วก็รุ่นนี้จะถือว่าเป็นรุ่นที่สองแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบนิดหน่อยแล้วก็มีการเพิ่มเติมข้อความ ที่อยู่ทางด้านฐานผ้าข้างหลังนะฮะว่า ชัยยะชาติยา สามัคคิยัง สติ สัญชาเนนะ โอชิสิยังลักขันติ นะครับซึ่งซึ่งเป็นเป็นเป็นบทภาษาบาลีนะซึ่งรัชกาลที่เก้าเตือนสติคนไทยให้รู้จัก รู้รักสามัคคีนะ เพื่อจะให้ให้ รักษาชนเผ่าไทยประเทศไทยให้อยู่ไว้ให้ให้รอดตลอดไปนะครับ คำ แปลภาษาบาลีที่อยู่ใต้ฐานพระเนี่ย แปลว่าคนไทยจะรักษาความเป็นไทยอยู่ได้ ด้วยมีจิตสำนึกอยู่ในความสามัคคีนะครับ เรื่องความสามัคคีต่างๆทั้งหลายเนี่ย พระบูรพมหากษัตริย์ตริราชของไทยเนี่ยก็พยายามส่งเสริมให้คนไทยสามัคคีกันตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วคือว่า อย่างอย่าง ตาแผ่นดินในในสมัยรัชกาลที่ห้านะจะมีพระคาถาอยู่ที่ที่ที่ผ้าทิพย์อยู่ข้างล่างว่า สัพเพสังสังฆภูตานัง สามัคคีวุฒิสาธิกา ซึ่ง แปลความหมายว่า ความสามัคคีของหมู่เหล่า ทำให้ สังคมอยู่รอดได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็น เป็นตามแผ่นดินสมัยสมัยแรกกันที่ห้าและการที่หกก็พยายามที่จะ ให้ชาวไทยรัก สามัคคีกันมาตลอดนะครับ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ตั้งที่ผ่านมาตลอดก็พยายามที่จะ อยากจะให้คนไทยรัก รักกันว่ากันให้เกิดความสามัคคีกันอย่าแตกแยกกันนะฮะมันมีคนที่มาชอบมา ยุแยงตะแคงรั่วแล้วให้คนไทยทะเลาะกันเนี่ยเยอะแยะฮะผ่านมาตลอดนะครับ ซึ่งซึ่งเหรียญเนี่ย ทำขึ้นมาในในปีนั้นนะฮะมีหลายขนาดนะน่าจะที่จำได้มีขนาดเก้าเซนมีทองคำนะฮะ แล้วก็ เหรียญเหรียญทรงผนวชปีสองพันห้าร้อยแปดเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญทรงผนวชรุ่นแรกๆของของในซีรีส์ของเหรียญทรงผนวชนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีผู้ที่นำ ของ ของพระบรมราชานุญาตสร้างเหรียญทรงผนวชขึ้นมาอีกหลายหลายรุ่นเลยนะครับยกตัวอย่างที่เรา นำมาให้ให้ให้ชมอยู่นะฮะนะครับ มีหลายรุ่นทั้งทองคำทั้งทั้งเงินทองนะครับ ตอนนี้ขอกล่าวย้อนไปถึงพระประธานพรภปรนะฮะ เท่าที่ทำมาเนี่ยก็จะมีหน้าตัก เก้านิ้วนะฮะหน้าตักห้านิ้วแล้วก็ทำเป็นพระกริ่งเล็กนะฮะ ซึ่ง ข้าง หน้าเนี่ยจะมีที่ที่ที่ใต้ผ้าทิพย์เนี่ยจะมี มีพระประมาภิไธยย่อภปรนะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวอักษร บอกปีนะฮะวัดบวรนิเวศและก็ปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับ อันนี้เป็นพระที่สร้างขึ้นในวันเดียวกันนี้คือวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยแปด ในรุ่นเดียวกันกับพระทรงผนวชนะครับ
ต่อจากที่พี่ม้าได้บรรยายเบื้องต้นไว้นะครับ ผมก็จะมาขยายความ แล้วก็จะมาเจาะลึกเรื่องเหรียญทรงผนวชนะครับ ว่ามีกี่แบบกี่รุ่นอะไรบ้างนะครับ โดย เริ่มต้นนะครับเหรียญทรงผนวชเนี่ยรุ่นแรกเนี่ย มีการผลิตกันก็คือของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ รุ่นแรกเนี่ยปีสองห้าศูนย์แปดนะครับ โดย เหรียญทรงผนวชเนี่ยปีสองห้าศูนย์แปดเนี่ย มีการจัดสร้างเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ เนื้อเงิน เนื้อทองแดง เนื้ออัลปาก้า เนื้อกระไหลทองต่างๆเนี่ยครับ แต่มันก็จะมีดีเทลอีกหลายๆอย่าง โดยที่เนื้อทองคำกับเนื้อเงินเนี่ย มันจะคนละบล็อก กับเนื้ออัลปาก้ากับ ทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแยกให้ให้เห็นชัดเจนนะครับ โดยที่เนื้อทองคำเนี่ย ที่ขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ ทั้งเงินกับ กับทองคำนะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อทองแดงกับเนื้ออัลปาก้า นะครับ เนื้อทองแดงกับเนื้ออัลปาก้าเนี่ย จะเป็นบล็อกเดียวกัน เป็นบล็อกที่ เล่นหากันมากกว่า เพราะว่าเนื้อทองคำกับเนื้อเงินเนี่ยค่อนข้างหายากมาก เราก็จะมาเล่นกันเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้าแล้วก็เนื้อทองแดง โดยจะมาเจาะรายละเอียดดังนี้นะครับ สังเกต วิธีแรกของผมเนี่ยจะดูที่ขอบเหรียญขอบเหรียญด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะซูมรูปให้เห็นชัดเจนว่า ด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นเป็น เหมือนร่องแผ่นเสียงนะครับ ซึ่งแบบนี้ค่อนข้างที่จะปลอมยากมากนะครับ ผมจุดแรกผมจะมาดูจุดนี้ก่อน แล้วก็พอพลิกด้านหลังมาเนี่ยที่ขอบเหรียญเหมือนกัน ขอบเหรียญด้านในเนี่ยครับจะเป็นตะไบเฉียงนะครับ สังเกตอีกทีนะครับ ด้านหน้าจะเป็นร่องแผ่นเสียง ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตะไบเฉียง นะครับ แล้ว อันเนี้ยวิธีการดูว่าที่จะเป็นบล็อกนิยมไม่นิยมเนี่ยเขาก็จะดูว่าด้านหน้าเหรียญเนี่ยมันจะเว้าเว้าหน้าแล้วก็เว้าหลัง เจดีย์ ที่ฐานเจดีย์เนี่ยก็จะเต็มมาจนถึงตัวอักษรนะครับแล้ววิธีการดู เหรียญทรงผนวชจะบอกทริคอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ให้สังเกตตรงที่ แก้มของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจะเห็นเป็นรอยขนแมวเฉียงๆขึ้นมา ตรงแก้มนะครับ แล้วก็ถ้าพลิกเดินด้วยด้านหลังเนี่ย ก็จะเห็นเป็นเส้นขนแมว นะครับที่เจดีย์นะครับ อันนี้คือลักษณะการดูคร่าวๆของเหรียญทรงผนวชรุ่นแรกปี สองห้าศูนย์แปด นะครับก็จะมี เจดีย์เต็มเจดีย์ไม่เต็มนะครับ ถัดจากนั้นเนี่ย วัดบวรก็ยังมีผลิตเหรียญทรงผนวชนะครับอีกสองรุ่นนะครับ ผ่านเวลามา รุ่นแรกเนี่ยปี สองห้าศูนย์แปด ถัดจากนั้นมาเนี่ยจะเป็นปี สองห้าห้าศูนย์ นะครับเป็นเขาเรียกกันว่ารุ่นบูรณะพระเจดีย์วัดบวรนะครับปี สองห้าห้าศูนย์ โดยที่ผลิตออกมาเนี่ยจะมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองคำเนี่ยจะผลิตออกมา อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญน้ำหนักเหรียญเนี่ยจะหนักอยู่ ยี่สิบห้า กรัม ถัดจากปี สองห้าห้าศูนย์ เพียงแค่หนึ่งปีนะครับก็จะเป็นรุ่น สมโภชพระเจดีย์วัดบวรนิเวศวิหารนะครับก็จะผลิตออกมาหลายแบบ ก็คือ ที่ เราคุ้นเคยและรู้จักกันดีนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น บูโกนะครับ ผลิตจากประเทศฝรั่งเศสนะครับรุ่นนี้ บูโกเนี่ย ผลิตมาแค่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับแต่ที่จะมีเหรียญพิเศษอีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกเหรียญ เอส ไอ หรือ เอส เอ นะครับ ก็คือที่ขอบเหรียญเนี่ยจะ มีข้อความเขียนว่า เอส ไอ นะครับแล้วจุดสังเกตของเหรียญนี้อีกอีกนิดนึงก็คือที่ ตัวอักษรเนี่ยจะมีลักษณะการปัดเงาตัวอักษร รอบ เหรียญด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ก็ยังมีทำเป็นเหรียญธรรมดาอีกแบบหนึ่งปี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับก็จะมีทำออกมาทั้งหมดเป็นสามแบบนี้นะครับ ก็น้ำหนักทองก็อยู่ประมาณหนึ่งบาทผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ นะครับตามปีพศ นะครับ อันนี้คือ ของวัดบวรนะครับที่ผลิตเหรียญทรงผนวชขึ้นมานะครับ นอกจากวัดบวรที่มีการผลิตเหรียญทรงผนวชแล้วเนี่ยยังมี หน่วยงานอื่นหรือวัดอื่นๆอีกนะครับ อย่างตัวอย่างเช่น เริ่มต้นเลยเนี่ยจะมีปี สองห้าหนึ่งหก นะครับปี สองห้าหนึ่งหก เนี่ยจะเป็นเขาเรียกเหรียญทรงผนวชดอยตุง นะครับจะเป็นเหรียญวงรีแล้วก็มีห่วงด้านบน ที่ด้านหลังเหรียญเนี่ยจะเป็นรูป พระธาตุดอยตุงนะครับที่จังหวัดเชียงรายปีสองห้าหนึ่งหกนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งเขาเรียกเหรียญทรงผนวชกองทัพภาคที่สามนะครับรุ่นนี้เนี่ย พิเศษตรงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงพระมหากรุณาธิคุณได้เสด็จ ประกอบพิธีเททองออกในปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ รุ่นนี้ผมจะมาอธิบายรายละเอียดหน่อยหลายๆคนยังไม่ทราบข้อมูลเหรียญทองคำรุ่นนี้นี่นะครับ ก็จะมี run number run หมายเลขนะครับกำกับที่ที่เหรียญทุกเหรียญ ทองคำเนี่ยเราพบเจออยู่สอง สองบล็อก นะครับบล็อกแรกเนี่ยก็คือหมายเลขตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งถึงประมาณสามร้อย ก็ ด้านบนเนี่ยจะเป็นกระหนกในรูปแบบนี้นะครับ ส่วนที่พบเจอสามร้อยขึ้นไปเนี่ย ที่กระหนกด้านบนก็จะเป็นคนละแบบนะครับ คนละแบบกัน นะครับ แต่ เนื้อทองคำเนี่ยยังไม่เคยพบเจอเหรียญที่หมายเลข เกินห้าร้อยขึ้นไปเนี่ยยังยังไม่เคยพบเจอก็น่าจะผลิตไม่เกินห้าร้อยเหรียญนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้ถัดจากเหรียญรุ่นนี้ ทรงผนวชรุ่นนี้ก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับโดย ในปีสองห้าสามศูนย์เป็นรุ่นที่กองพลที่หนึ่งนะครับเป็นผู้จัดสร้างนะครับก็รูปแบบสวยงาม ถัดมาอีก จะมีอีกรุ่นหนึ่ง เป็นปีสองห้าหนึ่งเก้าเป็นเนื้อทองคำจัดสร้างที่โรงพยาบาลแม่สายนะครับจังหวัดเชียงราย วัดพรหมวิหารนะครับจังหวัดเชียงราย รุ่นนี้ก็ผลิตทองคำมาน้ำหนักทองประมาณหนึ่งบาท ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นปีสองห้าสามเก้านะครับก็เรียกเป็นรุ่นพระธาตุเจดีย์เขาค้อนะครับก็จะเป็นเหรียญในลักษณะ ขัดเงาแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ภปรอยู่ด้านล่างที่หน้าเหรียญนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์เขาค้อนะครับ เหรียญทรงผนวชรุ่นสุดท้ายที่มีการจัดสร้างกันขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นพลังแผ่นดินนะครับ ปีสองห้าห้าสี่โดยโรงพยาบาลศิริราชนะครับเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าครบแปดสิบสี่พรรษานะครับปีสองห้าห้าสี่นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเหรียญทรงผนวชก็ยังมีทำ อีกหลายๆรุ่นหลายๆรูปแบบของแต่ละวัดแต่ละหน่วยงานต่างๆอย่างยกตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นของวัดสุขประชากรนะครับปีสองห้ สองศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นปีสองห้าหนึ่งเก้าวัดวิเวกวรารามนะครับ สรุปคร่าวๆก็เหรียญทรงผนวช ที่บรรยายมาก็จะมีประมาณนี้นะครับมีการจัดสร้าง หลายรูปแบบมากนะครับเพื่อ เสริมจากของพี่ม้าเพิ่มเติมครับ
แนะนำหนังสือ ที่ดีมากๆนะครับเหรียญไทยนะเป็นซึ่งเป็นเหรียญทองคำในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งรวบรวมเหรียญทั้งหมดประมาณแปดร้อยกว่ารายการเป็นเหรียญทองคำล้วนๆนะฮะ แล้วก็แต่ละเหรียญเนี่ยก็เราก็จะมีรายละเอียดนะเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลต่างๆลงไว้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกเหรียญกษาปณ์ และเครื่องต่างๆนะครับครอบจักรวาลที่ สร้างขึ้นในช่วงสมัย รัชกาลที่เก้านะครับ ที่สร้างมาแต่ละเหรียญจะสร้างขึ้นด้วยความศรัทธานะครับ สร้างขึ้นด้วยวโรกาสต่างๆในในการครองราชย์นะครับเป็นวัตถุมงคลรวบรวมมาอยู่ในนี้นะครับแปดร้อยกว่ารายการนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่รวบรวมเอาเอาจิตวิญญาณของ ของแต่ละเหรียญเนี่ยซึ่ง มีการทำพิธีใหญ่ๆต่างๆนะครับซึ่งประกอบด้วยศิลปะต่างๆโดยใช้ช่างที่มีฝีมือชั้นเยี่ยมของประเทศนะฮะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่เอื้อมถึงเหรียญตัวเหรียญได้แต่ว่าเรามีภาพที่ชัดแจ๋วของ เหรียญแต่ละเหรียญเหรียญนะฮะ ไว้มาให้ท่านดูได้ได้ศึกษาอยู่ในนี้และมีทั้งหมดนะครับถือว่าเป็น Encyclopedia ได้นะครับในการที่จะค้นคว้าเรื่องเหรียญทองคำทั้งหมดนะฮะอยากจะให้หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือของท่านทุกคนนะครับขอเชิญท่านที่สนใจนะครับมาเป็นเจ้าของหนังสือที่มีคุณค่าสูงเล่มนี้นะครับ